สวัสดีค่ะทุกคนเซย่านะคะ วันนี้นะคะเซย่าก็อยู่ที่ไบเทคบางนานะคะ มาที่งานศึกนักช็อปจะเอายังไงดึงออก
พี่ก่อนนะศึ
มาถึง เอ๊ะ
กอะไรความรู้สึก
ไม่ใช่ศึกเจ้านักช็อปค่ะ
ศึกคืออะไรแบบความรู้สึกหรือว่าสุข
ไม่ศึกคือ
ความสุข
เหมือน war นะคะ วันนี้นะคะวาโก้ก็ชวนเซย่านะคะ กับพี่โดมนะคะมางาน WACOAL Love Earth Not a Collection but Our Mission Fashion Show นะคะ
ว้าว Love Earth
ธีมเขารักโลกนะคะ แต่พี่โดมอะรักโลกหรือเปล่าคะ
ไม่ผมว่าผมรักเธอมากกว่านี
นี่เดี๋ยวก่อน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 
่ อ๋อโอเคขอโทษขอโทษพ่อพีทนะครับขอโทษนะครับพี่พีทครับโอเค
เราเข้าไปดูบูธข้างในนะคะ แล้วก็ไปดูแฟชั่นโชว์กันค่ะบาย มาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่บูธวาโก้แล้วนะคะทุกคนคอนเซปต์ของงานวันนี้นะคะ ก็คือวาโก้ Love Earth นะคะ ก็คือรักโลกใช่ไหม
ใช่เป็นธีม Earth นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วชุดเราก็ใช่เนอะชุดเราก็มาแบ่บธีมแบบว่ารักโลกอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะหนึ่งในคอลเลคชันวันนี้นะคะ
ใช
ทุกคนก็คือ WACOAL for All นะคะ ก็คือเป็นวาโก้ที่แบบว่ามีสำหรับทุกๆคนเลยเนาะหมดเลย
แล้วทำไมมีผู้หญิงทั้งหมดอ่ะมันไม่เห็นผู้ชายเลย
ไมาคือจริงมันไม่ได้มีแค่ผู้หญิงผู้ชาย LGBTQ บวกก็มีหมดเลยนะ
อ๋อเอาไงโดมไม่เชื่อ
ใช่ อะ เอางี้นะมาเดี๋ยวเซย่าพาไป
พาไปไหน
มีไปโซน section ผู้ชาย อินดินนะคะ เป็นคอลเลกชันที่แบบว่า inspire มาจากโทนสีของแบบพื้นโลกเนี้ยใช่ไหม
มันเหมือนเขาจะพยายามนิยมของ สีผิวไหมครับ
ใช่สีผิวด้วยค่ะ ใช้ผ้าเป็นไนลอนนะรีไซเคิลแล้วดูแบบแต่ละดีไซน์คือสวยมากๆเลยเทคโนโลยีที่แบบว่าปลอดภัยนะคะ ต่อสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
แล้วเขาใช้เส้นใยอะไรครับ เส้นใหญ่เส้นใหญ่
เส้นใยธรรมชาตินะคะใช่เขาใช้เป็นเส้นใยธรรมชาติค่ะ
เส้นใหญ่อ๋อ
ก็คือแบบว่าเนี่ย
ก็คือไม่มีเคมีเลย
sustainable ด้วยนะคะทุกคนแล้วดูดิดีไซน์ก็คือสวยแล้วก็แต่ละสีก็คือแบบสวยมากๆเลยนะคะ
ว้าว ขอจับหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 
เอาก็อยากจับไงอยากรู้สึกแบบอยากรู้ว่าเส้นใยทำยังไง
ก็ได้จับผ้าจับผ้า จับผ้าเส้นใยเป็นยังไง มี sport bra หรือพวกแบบ
ชุด ว้าว
sportswear ด้วยนะเนี่ยเห็นไหมเป็น
อันนี้ผู้ชายเขาใส่ได้ไหม
ออกกำลังกายก็ได้หมดเลยวันนี้เป็นแบบว่าคอลเลคชันอินดินแต่จริงๆมันก็มีความเป็น
ได้ไหม อ่า
freedom ด้วยเนอะใช่ไหมเพราะว่าแบบใส่ได้ทุกแบบสไตล์แล้วนะคะผลิตจากขวดพลาสติกรีไซเคิลนี่คือเป็นสิ่งที่แบบ
ใช่ ว้าว
ตกใจจริงๆนะเพราะว่ามันแบบดูไม่เหมือนเนอะใช่ไหม
เส้นใยธรรมชาติก็คือเขาใช้ผ้าไหมใช่ไหมเขาเรียกว่าผ้าไหม
อืม
คือมันจะมีความเย็นแล้วมันเหมาะสมกับอากาศของเมืองไทยเพราะเมืองไทยมันก็จะร้อนมากนะครับ
ใช่ค่ะเนี่ยจากขวดพลาสติกรีไซเคิลนะคะทุกคนคือ
อ่า
Love Earth มากๆเลยค่ะ
Ooh, moonlight.
นี่ไงทุกคนที่บอกนะคะ นี่เป็นคอลเลกชันผู้ชายจากวาโก้นะคะ นี่หนูว่าพี่
ว้าวคอลเลกชันชื่อว่าอะไรครับ
เป็น Freedom นะคะ ทุกคนเป็นวาโก้ Freedom ค่ะ
ว้าว เหมาะกับโดมมากเลยเพราะว่าอะไร มันฟรีโด
อืม โดม
มนะวัยรุ่นหนุ่มๆ ผมก็อยากจะ
อ่า
express ความเซ็กซี่ของโดมนิดนึง
อ่าจริงๆแล้วอยากแผนเป็นนางแบบด้วยเนาะเอ้ยนายแบบนายแบบ
อยากเห็นผม นั่นไม่ใช่แบบนายแบบ
แต่เป็นนายแบบ
เฮ้ยดูเหมือนใส่สบายมาก
ใช่ใช่แล้วคืออันนี้ก็คือแบบ
เป็นลูกอะไรนะผ้าลูกไหม
ได้ ลูกไม้
ลูกไม้ผ้าลูกไม้ โอ้โห จริงๆอ่ะ เรื่องที่เราพูดว่าโดมไซส์ไหน
เออ
โดมไม่ได้ XL หรอก โดมแค่พูดเล่นๆ
อ่ะแปลว่าไซส์อะไร
S
อ้าว
ถ้า freedom ก็คือ freedom
ใช่อ่าจริง
คืออะไรก็ได้ถ้าผมอยากจะใส่นี้ ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะว่าโดมเลย
จริงค่ะจริงค่ะ
Shoot me down with sugar cane, cellophane, and all that's in between.
ทุกคนค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่หนูรู้สึกว่าแบบตอบโจทย์พวกหนูมากๆนะคะ เพราะว่าสามารถรีไซเคิล
รีไซเคิลได้หรือว่าเขาถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่าหมุนเวียนสามารถหมุนเวียนวัสดุได้
ใช่รีไซเคิลบราเก่า ใช่ ใช่ แต่คืออันนี้นะคะทุกคนสามารถเอาบราเก่าที่แบบที่เราไม่ได้ใส่แล้ว ก็สามารถมาใส่เข้าไปในนี้ได้เขาจะเอามากำจัดนะคะ
และ
โดยการเผาอย่างถูกวิธีนะคะ แล้วก็ช่วยธรรมชาติมากๆเนอะใช่ป่ะแล้วแบบ
ครับ
sustainable มากๆ ลดฝุ่น PM 2.5 เลยนะ
ด้วยความว่าเราเป็นผู้ชายเราไม่ได้ใส่บรา
อืม
กางเกงในได้ไหมครับ
ได้ค่ะคือเป็นอะไรที่เป็นชุดชั้นในอ่ะได้หมดเลย
I just want to love you.
สไตล์นี้นะคะทุกคนก็เป็นหนึ่งไฮไลท์หนึ่งที่จะแบบไปเกิดขึ้นในแฟชั่นโชว์
น่าดูมากเลย
งั้นทุกคนค่ะเราต้องไปแล้วค่ะ ใกล้ถึงเวลาแล้วไปกัน
เฮ้ย ใกล้ถึงแล้ว
ใช่ใกล้ถึงเวลาแฟชั่นโชว์แล้ว
โอเคไป
ทุกคนค่ะ WACOAL for All นี่คือแบบมีทุกๆเพศทุกวัยทุกแบบอายุจริงๆเนาะใช่ไหม่
ใช
ดูดิมีเด็กน่ารักมากเลยอ่ะทั้งแบบว่าผู้สูงอายุหรือว่าแบบดีว่าหรือไม่ก็
ผมก็
plus size ก็มีหมดเลยนะคะทุกคนคือมี
ว้าว
อันต่อไปนะคะเป็นคอลเลกชันอินดินนะคะ ดูสีทุกอันคือแบบสวยมากๆเลยเนาะเป็นแบบว่าสีแบบน้ำตาลตามโทนของแบบ
ใช่
Earth
อีกอย่างหนึ่งก็คือโบกี้ไลออนก็มาเป็นธีมอินดินนะครับ
เห็นพี่เนยนะคะ เดินรอบๆแล้วมีชุดไหนที่พี่แบบถูกใจไหมคะ
ก็มีค่ะ ก็คือจะเป็นคอลเลกชัน Freedom ที่อยู่ด้านหลังนี้ก็คือจริงๆ
อ่า
รู้สึกว่ามันเป็นบราที่ค่อนข้างตอบโจทย์ แล้วก็มีเหมือนกับเป็นบรา
อืม
for all ก็คือมีทุกเพศทุกวัยก็รู้สึกว่าชอบ
อ่า
ตรงนี้มาก
เมื่อกี้ดูแฟชั่นโชว์แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกแล้วก็สวยทุกอย่างสวยงามมาก
อืม
ๆ เลย
ชอบคอลเลกชันไหนสุดคะ
ชอบอินดินมากที่สุดเลยนะคะเพราะว่าอินดินเนี่ยมีความสวยงามเรียบโก้
อืม อืม
แล้วก็น่ารักแล้วก็อินดินรักโลกด้วยค่ะ
เมื่อกี้ดูแฟชั่นโชว์เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าชอบที่สุดเลยจะเป็น Freedom ค่ะ
อ๋อ Freedom นะคะอืม
ใช่ ที่เป็นผู้ชาย เพราะแบบไม่คิดว่าจะมีคอลเลกชันแบบผู้ชายกางเกงในของผู้ชายด้วย
อ่า เห็นไหมพี่โดมวันนี้ไม่ได้น่าเบื่อไงใช่ไหมสนใจว่าที่เนี่ยตกลง
ใช่คือ ผมนึกว่าจะเบื่อมากแต่พอได้เจอแฟชั่นโชว์เฮ้ย มันเป็นอะไรที่แบบ ใหม่มากและแบบ
ใช่ เนี่ยวาโก้ยังทำแบบ ชุดชั้นในของผู้ชายได้เลยใช่ไหม
ใช่ ผมก็สนใจยังสนใจกางเกงในสีแดงอยู่เพราะว่าอยากจะ
อ่าติดใจติดใจ
ติดใจแต
เกงในเน่อะของ
ถ้าเป็นเรื่องของผู้หญิงนะ เพื่อแบบก็คืออินดินนะครับคอลเลกชันอินดินเพราะว่าธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืม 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 ย้ำอีกทีนะคะทุกคนแล้วก็อยู่ที่งานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่
สหกรุ๊ปแฟร์
27 นะคะ
ที่สหกรุ๊ปแฟร์นะครับ จัดที่ไบเทคบางนานะครับ
ใครนะคะที่ชอบช็อปนะคะ ก็ต้องห้ามพลาดเลยค่ะงานนี้นะคะสหกรุ๊ปแฟร์ค่ะ แต่วันนี้นะคะพวกเราก็ต้องไปช็อปกันต่อแล้วแหละเนอะใช่ไหม
ใช่ครับ ไปช็อปกันต่อ แล้วก็กลับบ้าน
ใช่ค่ะ จองไว้แล้วอ่ะเออจองเกงสีแดงไว้แล้วโอเค
โอเคเดี๋ยวผมไปก่อนนะ ไปซื้อของ
ได้ค่ะทุกคนค่ะไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ